สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันอังคารที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด จุด บวกเพิ่มขึ้นมา สิบเก้าจุดเก้าห้า จุด หรือว่าเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายวันนี้อยู่ที่ หกหมื่นสี่พัน ล้านบาทเศษๆโดยแรงซื้อนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ พลังงาน ค้าปลีก ธนาคาร อสังหาริมทรัพย์ การแพทย์ ไอ ซี ที ขนส่ง แล้วก็กลุ่มอาหาร ส่วนแรงขายนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มประกัน โดยหุ้นที่ปรับขึ้นได้แรงในวันนี้ก็เป็นทางด้านของเดลต้า ราคาหุ้นบวกขึ้นมา เจ็ดจุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ ก็มีการฟื้นตัวกลับตามหุ้นเทคที่วันนี้มีการฟื้นตัวกันขึ้นมาแรงนอกจากนี้ทางด้านของผู้บริหารเองก็ยังคาดว่าแนวโน้มกำไรในไตรมาสสามปีหกห้านี้จะเติบโตได้ค่อนข้างแรง ทางด้านของ CPN ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สองจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ ทางด้านของผู้บริหารนั้นก็คาดว่าแนวโน้มผลการดำเนินงานในไตรมาสสามแล้วก็ไตรมาสสี่ปีหกห้านี้จะเติบโต year on year ได้อย่างต่อเนื่องทางด้านของ CRC วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สี่จุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นการฟื้นตัวกันขึ้นมาจากเมื่อวานนี้ที่มีการปรับตัวลดลงไป โดยปัจจัยหนุนก็ยังคงเป็นในส่วนของประเด็นที่ Tops Club ซึ่งเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตโมเดลใหม่ก็น่าจะมาช่วยหนุนรายได้ให้ปรับตัวเพิ่มกันขึ้นมาได้ ทางด้านของ บี เอช ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สามจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คาดว่าแนวโน้มผลการดำเนินงานในไตรมาสสามปีหกห้านี้จะเติบโตได้โดดเด่นรับกับช่วงของไฮซีซั่น ทางด้านของ CENTEL ราคาหุ้นบวกขึ้นมา ห้าจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คาดว่าแนวโน้มผลการดำเนินงานในไตรมาสสามปีหกห้านี้จะเติบโตได้แรงรับกับช่วงของไฮซีซั่นเช่นกัน ทางด้านของ เจมาร์ท วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา ห้าจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่มีการลงทุนกว่า หกสิบสาม ล้านบาทในการซื้อหุ้นของบริษัท Avantis กว่า สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็จะมาช่วยหนุนในการพัฒนา Ecosystem ให้ปรับตัวเพิ่มกันขึ้นหลังจากนี้ ทางด้านของ Ford Corporation วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สี่จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ ก็มีการร่วมลงทุนกับทางด้านของ เอ โอ ที ในการให้บริการศูนย์ซ่อมบำรุงเครื่องบิน ซึ่งก็คาดว่าในปีนี้รายได้จะเติบโตได้อยู่ในระดับ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็น่าจะช่วยหนุนกำไรให้ขึ้นทำนิวไฮได้ ทางด้านของ ซิสบี วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา เจ็ด จุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ ทางด้านของผู้บริหารนั้นก็มีการปรับเป้ารายได้ในปี หกห้า คาดว่าจะเติบโตได้กว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยจะมีการรับนักเรียนไทยแล้วก็ต่างชาติเพิ่มกันขึ้นมา ทางด้านของ U วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมาแรงต่อเนื่อง สิบสองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ยังคงเป็นประเด็นที่มีการเปลี่ยนชื่อบริษัทเป็น Rapid Holdings ซึ่งก็จะมีการปรับธุรกิจเป็นกลุ่มธุรกิจให้บริการทางการเงิน นอกจากนี้ก็จะมีการลดทุนแล้วก็ลดพา แล้วก็ล้างขาดทุนสะสม ซึ่งจะทำให้สามารถกลับมาจ่ายเงินปันผลได้ ทางด้านของ คิส บวกขึ้นมา แปดจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ ก็แนวโน้มผลการดำเนินงานมีโอกาสฟื้นตัวกันขึ้นมา จากกำลังซื้อที่เริ่มจะกลับ แล้วก็มีการฟื้นตัวกันขึ้นมา ทางด้านของ ที เค ที วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา เจ็ดจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่เมื่อวานนี้ก็ขึ้นไปชนซีลิ่ง โดยยังคงเป็นประเด็นเก็งกำไรในการเปลี่ยนผู้ถือหุ้นใหญ่ ซึ่งทางด้านของบริษัท Kari Automotive ได้มีการทำ tender ที่ราคาบาท เก้าสิบเก้า สตางค์ต่อหุ้นในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมถึง ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้ ทางด้านของ Susco วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สิบสามจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ ก็คาดว่าทางด้านของแนวโน้มผลการดำเนินงานในไตรมาส สาม ปี หกห้า นี้กำไรจะมีการฟื้นตัวกันขึ้นมา ก็รับกับในส่วนของการเปิดเมือง ทางด้านของ เอ็น เอส แอล ราคาหุ้นบวกขึ้นมา เก้าจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็คาดว่ากำไรในไตรมาส สาม ปี หกห้า นี้จะเติบโตได้แรงกว่า สอง เท่าตัว ส่วนทางด้านของคามาดวันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา แปดจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ก็คาดว่ากำไรในปีนี้จะเติบโตได้แบบก้าวกระโดด แล้วก็มีการออกสินค้าใหม่เกี่ยวกับอุปโภคบริโภคที่ใช้ในครัวเรือน ทางด้านหุ้นที่ปรับลดลงแรงในวันนี้ก็เป็นทางด้านของ Stark ราคาหุ้นติดลบไป ห้าจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ เพราะมีการกำหนดราคาขายหุ้นเพิ่มทุนแบบ พี พี ที่ สามบาทเจ็ดสิบสอง สตางค์ต่อหุ้น ซึ่งต่ำกว่าบนกระดานหลัก ส่วนทางด้านของ ไอ อาร์ พี ซี วันนี้ราคาหุ้นติดลบไป หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามีการขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี ที่หุ้นละ สี่ สตางค์ และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้ พบกันใหม่ในวันถัดไป สวัสดีครับ